สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาทำบุญครบ7วันให้คุณตาโลดจ้ะ
แอ๋วแล้วมันจะถามเองที่เองต้องถือให้เองเปล่าถืออย่าง ยังไม่เจอกันเลย
ทำไมก็มาจัดไว้เนี่ย
หนังสือเรียกตัวไม่ไปอบรม
พระปูนะทำไมไม่มาจัด
ส่งคำตอบไปไงเขาจะรู้สึกเขาจะทำประกันหาที่พักกันแหละ
ประกันกลุ่ม
ปอกทำไรนะตำส้ม
ตำส้มมาสิ
ไม่ต้องปอกเยอะไม่ใส่เยอะแล้วตำส้มอ่ะ
พอแล้วไง
พอแล้ว
กันเขาไม่ทักอ่ะ ไม่เอามาปะวะค่ะ ไม่แกถ่ายไลน์ส่งมาให้เราด้วย
อันนี้เมนูอะไรคะ
ลวกจิ้มครับ
เราส่งวันนั้นเลยเราลงโลกไปจบ
นำไปลวกและทำน้ำจิ้ม
โอเค
บอกว่าส่งไปแล้วเราไม่ได้ถ่ายไว้ ตอนเราเซ็นเสร็จก็ไปส่งที
ปลาสวายแม่น้ำ
ว่าเขียนเลยบอกเขียนอยู่แล้วเพราะเราไปอยู่แล้วล่ะ
กูจะไป
ใช่ถ้าเกิดมีโทรไปได้ไหมโทรไปหาได้ไหม
กระเทียมมันปลูกได้หน้าเดียวอะ หอมยังปลูกกลางปีได้กระเทียมปลูกไม่ได้
ภูพระพุทธ เหมือนไอ้เฟื่องว่า ลูกมันบอกนี่นะยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยทีมคุณภาพ
<laughs> อันนี้เราทำการ เอาอะไรยาหม่อง
ยำหม่อง
ยาหม่องพันธูป เวลาจุดจะได้จุดติดง่ายค่ะ อันนี้เราไม่งอ มักกะทายกนะคะเราทำกันเองค่ะ
ศพ1 เมตร
อันนี้ศพคุณ
เฮ้ยศพอะไรก็ดู
รูป กระดูกคุณตาไพโรจน์เหล็กเขียว สภาพ จัดเรียบร้อย
ร้อย
เราก็ทำได้ เราไม่ง้อ
ใส่ของคงมาปวดอย่างเดียว
อ่ะเดินไปติ อะไรนะ
เขาคงมาปวดอย่างเดียวเลย
1 2 3 4บอกไปผืนนึง
นางมาจิก
ไม่
เอาแกมาเมื่อไหร่วะเฟื่อง
สวัสดีจ้า กี้เนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวไหมนะ กำลังร้อนๆเลย โอ้ยแฮ
เป็นไรล่ะ
คนในบ้านอะ
อันนี้เราทำพุ่มกฐินจ้ะ เยวาด
แล้วกูก็จะไปเยี่ยวก่อนนะเนี่ย
จ๋า ไม่เข้าไป
กูเพิ่งมาจากนู้น มายังโซมมึงเห็นไหมนะ
โน่นดูคนสวยหนูว่าเลือก
เยอะเราไป10 20 กว่าแล้ว
สวยค่ะ อันนี้พุ่มกฐินวัดแหลมว่าค่ะ อะไรลูก
อันนั้นจองเนี่ยจองเนี่ย อันนี้จองมีชื่อหมดแหละจองหมดแหละรอตังค์
อันนี้แบงค์พันใช่ไหม
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
อ่ะเหรอ
แบงค์ร้อยทั้งหมดเลยเหมือนแบงค์พันไหมล่ะ
ขอดู ยายโป๊ะ
ไม่มาตอนที่เต็มบ้านอยู่เลยเนี่ยแต่
อันนี้สั่งจองแล้วจ้าโลสตังมาติด ทับพุ่มกฐิน วัดแหลมว่า นะจ๊ะ นะจ๊ะ
จองได้นะจ๊ะนะจ๊ะ ทำฟรีนะจ๊ะเอาตังมานะจ๊ะ
โอ้ถ้าได้ถ่ายลงเนาะที่ว่าไปไว้บ้านพิจิตร
ไอออสยังชอบอะไอออสอะ
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม
เขาเห็นออสชอบ
รูปหงส์20,000
เหรอ
ปักเขาไว้อะรูปหงส์20,000สวยๆแล้วที่มันเป็นไอ้เนี่ยเบเบเป็นอะไรวะ5,000นะ
พัด
พัดพัดยิ่งสวย
แล้วพุ่มแบบเนี้ยเนี่ยแบงค์50โอ้โหสวยจริงๆแบงค์50สวยก็สีแดงไงนะพุ่มอ่ะสวยก็แบงค์100อีก
สวยกว่า
แบงค์50มันสวยกว่า อะไรคะ อะไรคะ
แบงค์ใหม่เอี่ยม
ดีนะเนี่ยมันแลกแบงค์ใหม่เนาะ
แบงค์ใหม่เป๊ะ
แบงค์50นั้นก็ใหม่เนาะสวยใช่ไหมแบงค์50
ใหม่ อันนั้นก็ได้แบงค์ใหม่จากธนาคาร ออนบอกได้แต่แบงค์20แบงค์100กับแบงค์50ไม่ให้
เห็นไอ้นี่มันลงว่าบัตรคนจนได้อีกคนละ3,500
ใคร
บัตรคนจนได้อีกคนละ3,500ได้สองงวด2
เหรอ
เดือนนะ บอกไปกดเอาเงินได้เลยอะ เดือนอะไรว่าวันที่1อะไรนี่ ให้แม่ไปหมุนลวด บอกไปเถอะแม่ไปช่วยได้บุญ
ใช่มึงไม่ได้มึงต้องมาทางนี้แหละถึงจะได้บุญ
เออ
วัดไม่เข้ามึงต้องมาอย่างนี้แหละได้บุญแน่ๆ
เชื่อ เออ
พุ่มนี้6,000ค่ะ
6,000สวยๆจ้า
สวยๆงามๆ ใครจะร่วมบุญก็เชิญมานะคะวัดแหลมว่าจ้า
จะเลี้ยงโรงทานก็ได้นะคะ
วัดแหลมว่าจังหวัดชัยนาทจ้า ฝีมือฝีมือ
แถว 2แถว3
งาม
6,000 บาท บอกเอาแน่นๆหมดเท่าไรไม่ว่า เกิน 6,000 ก็ได้แต่เอาพุ่มแน่นๆ
ดีมันมีตั้งแต่แบงค์ 20ไป
รอบ 2จ้า โอ้โหเกินว่ะเหลือเฟือว่ะ มันต้องแต่มันเดี๋ยวมันแบนต้องรีบทำ มันต้อง